Traffic Channel T V Online
คึกคัก เปิดวาร์ปวันแรก แฟนคลับแห่ล้อมน้องทัน สาวน้อยคิดบวก ในนิทรรศการ ศิลปะแม้จะเจ็บปวด แต่คุณก็งดงาม เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ เดอะพาเลซอาร์ตสเปซ ปากซอยสุขุมวิท ห้าสิบห้า ทองหล่อ กรุงเทพ นายพนเอกฤทธิ์ ณปภา ประธานมูลนิธิเพื่อคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ในฐานะเจ้าของโครงการ และนางสาวมนิสยามณีรัตน์ หัวหน้าคณะทำงานโครงการมูลนิธิ ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการศิลปะ แม้จะเจ็บปวด แต่คุณก็งดงาม มูลนิธิเพื่อคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ขอเชิญชมกิจกรรมดีๆ หลังยุคคลายโควิดที่สังคมโลกปัจจุบันไม่ควรมองข้าม ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้ป่วยทางจิตเวช และผู้หมดหวัง ได้เกิดพลังบวกและสร้างสรรค์ ให้พ้นความเศร้าโศก ความเจ็บปวด และความท้อแท้ ให้ผ่านพ้นหมดสิ้นไป ท่ามกลางแฟนคลับของนางสาวนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์หรือน้องทัน สาวน้อยคิดบวก ที่บินตรงจากสิงคโปร์ ร่วมกับศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยยุคใหม่และยุคยูทูบเบอร์ คนดังหลายสิบชีวิต ที่ผ่านพ้นวิกฤตของชีวิตมาอย่างมั่นคง ทยอยเดินทางมาโชว์ผลงานชิ้นสำคัญต่างๆตลอดทั้งสองวัน พร้อมการแนะนำแนวทางการสร้างพลังบวกในการดำเนินชีวิตทุกๆด้านจนประสบความสำเร็จ เพื่อสร้างฝันของเราให้เป็นจริงอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ เดอะพาเลซอาร์ตสเปซ ปากซอยสุขุมวิท ห้าสิบห้า ใต้สถานีรถไฟฟ้าทองหล่อ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะครับวันนี้เราจะพูดถึงนิทรรศการภาพวาดนะครับแม้จะเจ็บปวดก็จะสู้ต่อแม้จะเจ็บปวดก็จะงดงามต่อไปนะครับขอให้มีจิตใจในทางบวกพลังบวกนะครับตามที่เห็นนะครับก็คือการสร้างพลังบวกในด้านศิลปะในรูปภาพนะครับทำให้สะท้อนให้เห็นว่าจาก มือของศิลปินเล็กๆครับสามารถสร้างคุณค่านะครับจากภาพวาดของเรานะครับตั้งแต่นะครับหนึ่งร้อยบาทพันบาทนะครับจนไปถึงเป็นร้อยร้อยล้านนะครับจากศิลปะประติมากรรมของภาพวาดจากจินตการจินตนาการของแต่ละคนนะครับนับว่ามีประโยชน์กับสังคมนะครับขอให้ท่านเอาพลังลบเป็นพลังบวกแล้วสร้างผลงานให้กับโลก และจะมีประโยชน์กับประชาชนและมวลมนุษยชาติเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับท่าน
Traffic Channel T V Online.